จากการที่นายวีระศักดิ์ โควสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ลงพื้นที่เพื่อรับทราบและติดตามข้อมูลรายละเอียดถึงเหตุการณ์คนร้ายฆ่านักท่องเที่ยวสาวชาวสวีเดน ที่บริเวณหาดไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต โดยหลังจากการลงพื้นที่ดังกล่าวได้แถลงต่อคณะสื่อมวลชนถึงการวางแนวทางมาตรการต่างๆในการรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวยังเมืองไทย
มีการ เพิ่มจำนวน lifeguard หรือบางทีเราเรียกกันว่า beach guard ผู้ที่ไปเป็นอาสาสมัครนะฮะทำงานร่วมกับ ทางจังหวัด ซึ่งพวกนี้จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการเป็นอาสาสมัครดูแลความเรียบร้อยบนชายฝั่งกรณีนี้ก็จะได้ไปดูความเป็นไปได้ในการที่จะเพิ่ม เวรเพิ่มคนที่จะเข้ามาดูในพื้นที่ที่อาจจะมีความ เงียบแล้วก็ ปลอดผู้ปลอดคน
จากการดำเนินงานอย่างมุ่งมั่นตามวัตถุประสงค์เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกว่า 40 ปีที่ผ่านมา วันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดงานวันคล้ายวันสถาปนา 48 ปีแห่งการก่อตั้งขึ้น เพื่อเป็นการร่วมรำลึกถึงการก่อตั้งองค์กร และทำบุญเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ให้แก่คณะผู้บริหารและพนักงาน และในโอกาสนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้เป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตรกำกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์และประกาศเกียรติคุณให้กับพนักงานที่มีอายุงานยาวนาน และร่วมทำงานอย่างหนัก จนทำให้ภาคการท่องเที่ยวนำมาซึ่งรายได้เข้าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ
เราตั้งใจค่ะว่าการท่องเที่ยวไทยนะคะจะพยายามพัฒนาองค์กรของเราเนี่ยนะคะให้เป็นองค์กรด้านการท่องเที่ยวชั้นนำของโลกนะคะหรือว่าอย่างต่ำที่สุดก็ต้องของย่านเอเชีย ซึ่งเวลานี้ย่านเอเชียเราได้รับรางวัลหลายรางวัลแล้วค่ะในการที่ททท.นี้เป็นองค์การด้านส่งเสริมการท่องเที่ยวดีเด่น
เมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานายวีระศักดิ์ โควสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้เปิดเผยถึงการมอบนโยบายและแนวทางปฏิบัติงานสำหรับหน่วยงานราชการ ว่าในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อสนับสนุนกิจกรรมต่างๆอย่างส่งเสริมการตลาดเชิงรุก 1,636 ล้านบาทซึ่งนอกจากนี้ได้เน้นการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในปีงบประมาณ 51-53 ใน 14 กลุ่มเพื่อยกระดับแหล่งท่องเที่ยวในเส้นทางใหม่ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นอีกค่ะ
ก็อยากจะให้มีการเตรียมปรับปรุงแผน แล้วก็ทำงานร่วมกัน กับภาค สังคมเพื่อทำให้เป้าหมายในการที่จะได้ทั้งคุณภาพและมูลค่า ได้ทั้งรายได้เข้าประเทศแล้วก็ได้ความสุขที่เฉลี่ยไปให้กับคนไทยที่ได้เดินทางเที่ยวทั่วไทยนั้นเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเต็มที่มากขึ้น